บิ๊กเซอร์ไพรส์ Buriram Marathon สองพันยี่สิบห้า ฉลองปีที่ เก้า สุดอลังการ ชูเป้าหมายใหม่ปักหมุดสู่การเป็นสวรรค์ของนักวิ่งทั่วโลกอย่างแท้จริง Buriram Marathon สองพันยี่สิบห้า สุดยอดไนท์รัน อันดับหนึ่งขวัญใจคนไทย แถลงข่าวใหญ่ชิงชัย ยี่สิบห้า มกราปีหน้า ทุกฝ่ายโชว์ความพร้อมบูรณาการความร่วมมือ รัฐเอกชนเต็มขั้น ฉลองปีที่ เก้า อย่างยิ่งใหญ่ชูเป้าหมายใหม่ ปักหมุดสู่การเป็นเมืองสวรรค์ของนักวิ่งทั่วโลก เป็นแรงหนุนนักวิ่งไทยชายหญิงที่ทำเวลาดีที่สุด ยี่สิบ คนในระยะฟูลมาราธอน ต่อยอดสู่แพลตินัมในรายการโตเกียวมาราธอน โดยออกค่าที่พักเดินทางและค่าสมัคร ปีนี้ยังมีการอัดฉีดเพิ่มอีก หนึ่งล้านสามแสนบาท มอบเป็นเงินรางวัลพิเศษ สุ่มแจกให้กับนักวิ่งระยะละ ห้าสิบ รางวัล รวม สองร้อย รางวัล เพื่อเติมความสุขให้กับแฟนคลับบุรีรัมย์มาราธอนที่อยู่ร่วมกันมาอย่างยาวนาน นับเป็นรายการวิ่งที่มีมูลค่ารวมสูงที่สุดในประเทศไทยกว่า เจ็ดจุดสาม ล้านบาท ด้วยกระแสตอบรับสุดปัง ยอดจอง บี ไอ บี เต็มทุกระยะเหลือเพียงฟันรันเท่านั้น ปีที่พิเศษทุกคนไม่ต้องซื้อรูปแจกรูปให้นักวิ่งแบบเรียลไทม์ฟรี ด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำที่นำมาใช้กับงานวิ่งที่แรกและที่เดียวในโลก
สวรรค์ของนักวิ่งที่บุรีรัมย์มาราธอนนั้นก็คือว่าทุกท่านที่มาร่วมรายการการแข่งขันบุรีรัมย์มาราธอนนั้นจะมีแต่ความสุขที่สุดนะครับ เช่นเส้นทางการแข่งขันตลอด สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตรนั้นเนี่ยจะเต็มไปด้วยบรรยากาศของ แหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวจะจะใช้ตลอดเส้นทางนะครับ ไม่ว่าจะผ่านไปที่ ห้วยจระเข้มากที่มีมุมทัศนียภาพที่สวยงามที่สุด ผ่านไปที่เขากระโดงนะครับ แหล่งภูเขาไฟพันปีของจังหวัดบุรีรัมย์ของเรา แล้วก็โดยเฉพาะเมื่อนักวิ่งวิ่งไนท์รันผ่านไปที่อนุสาวรีย์รัชกาลที่หนึ่ง ตรงนั้นจะมีการประดับประดาไปด้วยไฟ ยามค่ำคืนนะครับ จะสวยงามที่สุด โดยเฉพาะสีสันอีกอันหนึ่งที่ถือเป็นสวรรค์ของบุรีรัมย์มาราธอนก็คือกองเชียร์ตลอดทั้งเส้นทาง สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร ปีนี้เราเตรียมกองเชียร์ไว้ไม่น้อยกว่า สองหมื่นห้าพัน คนครับ กองเชียร์ทั้ง สี่สิบสอง จุดนะครับ สี่สิบสอง จุด แล้วก็ในส่วนของไฮไลท์ในแต่ละจุดนั้นก็ ก็จะมีการแต่งกายในหลากหลายสีสัน แล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของความมีน้ำใจความเป็นกันเอง ที่นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับกองเชียร์ของคนบุรีรัมย์ตรงนี้นะครับ จะถือว่าเป็นสวรรค์ที่สุดของการแข่งขันมาราธอนที่ทั่วโลกก็หาไม่เจอครับ นี่คือสวรรค์ของ บุรีรัมย์มาราธอนของนักของนักแข่งอย่างแท้จริงครับ
นอนเราก็ยังคงเก็บมาตรฐานเดิมในเชิงของอ่าทั้งอาหารทั้งแสงทั้งเสียง ทั้งความพร้อมของจังหวัดทั้งความพร้อมของเอ่อฝั่งผู้จัดฝั่งผมอะไรอย่างเงี้ยครับเอ่อที่มีเพิ่มเติมมาก็อาจจะได้ทราบถ้าได้เอ่อชมงานแถลงข่าวเรื่องเอ่อการเอ่อการเปลี่ยน เอ่อใช้คำว่าการเปลี่ยนทิศทางในการเราจัดการแข่งขันนี้ โฟกัสสำหรับเอ่อนักวิ่งไทย นักวิ่งไทยในประเทศมากกว่าเอ่อดึงดูดนานาชาติเข้ามาแล้วกันครับเอ่ออย่างที่เอ่อคุณพ่อท่านประธานเอ่อได้แจ้งไว้ก็มีเอ่อกิมมิคใหม่ในเชิงของอ่านักวิ่งคนไหนที่เอ่อท่านไหนที่ได้วิ่งจบเอ่อระยะฟูลมาราธอนมีสิทธิ์เอ่อได้ลุ้นลอตโต้ไปเอ่อถ้าสามารถสมัครได้ไปเราสนับสนุนไปเอ่อ แข่งขันต่างประเทศที่โตเกียวมาราธอนนะครับหรือว่านักวิ่งหลายๆระยะที่จบก็จะมีเซตรางวัลไว้ ห้าสิบ รางวัลต่อระยะในการได้เงินรางวัลสดเอ่อ ที่เราพยายามทำก็คือเราอยากผลักดัน เอ่อนักวิ่งนักวิ่งไทยครับวงการไทยให้มันเดินให้มันโตเอ่อก็เต็มที่ครับเอ่อหวังว่านักวิ่งทุกคนที่มาจะได้เอ่อสนุกทั้งการวิ่งและทั้งสนุกในการเที่ยวจังหวัด และได้ของที่ระลึกได้อะไรความทรงจำอะไรใหม่ๆ กลับไปกับเอ่อกลับตัวเองไปบอกคนอื่นต่อด้วยครับ ก็เอ่อฝั่งผมก็ work in progress เสมอครับ พยายามพัฒนารายการให้ทุกคนได้มีความสุขมากขึ้น มีอะไรใหม่ๆมากขึ้น แต่ว่าก็ เอ่อเต็มที่ครับ ก็หวังว่าทุกหวังว่าได้เจอหน้าใหม่ๆ และหน้าเดิมครับเอ่อบุรีรัมย์พร้อมต้อนรับเสมอครับครับ ก็ฝากเชิญชวนทุกคนแล้วกันครับเอ่อทั้งสายวิ่งอ่ามาวิ่งได้ถ้าถ้าไม่อยากวิ่งก็อาจจะมาเชียร์เพื่อนอ่าอาหารเราอร่อย เรามีแหล่งท่องเที่ยวเยอะเอ่ออากาศดีด้วยช่วงนั้นครับ แล้วก็ผมเชื่อว่ายิ่งเป็น night run Gold Label เดียวในโลก ไม่น่ามีที่ไหนที่หาบรรยากาศแบบนี้ได้ ผมว่าอย่างน้อยมาสักครั้งก็ดีครับเอ่อ ไม่ชอบอะไรก็หรือผิดหรือมีอะไรให้ปรับปรุงฝากบอกพวกผมได้เราจะได้ทำให้จังหวัดเราน่าอยู่น่าเที่ยวเพิ่มเติมครับ ก็ขอบคุณครับ หวังว่าได้เจอทุกท่านเอ่อมกราที่ยี่สิบห้าครับ